มาแล้วโอ้ยใหญ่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 ตาเดียวตาเดียว
มาแล้วฮิราเมะ
โอ้ยโอ้ย
มีตัวหนึ่งพี่ปลามันชื่อตื่นยังวะ แตก เดี๋ยว
นี่ไปดูดิดูดิฮะ
อะไร
จะผลักทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไม่มันเฟรมมันไม่ได้
ปัญหาเหรอ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สาระตั้มรายงานตัวกริดฟินแมนชิวจีแม็กเน็ตอันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวตั้งฉายาใหม่นะเน็ตที่เกือบปลิว
เล็กขอยังพี่
อันนี้ก็ ทิวกดแล้วกดแล้วกดแล้วกดได้ดิแล้วก็ทีที่เกือบปลิวเหมือนกันอ่าโอเคครับเดี๋ยวทีมงานเราคนหัวครัวกับนั่นแหละทีมงานทีมงานอะไรวะ
คนหัวครัว
นั่นแหละคนหัวครัวนั่นแหละเออเดี๋ยวคิดดูก่อนเออ
เร็วๆตอนนี้เราอยู่หมอชิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซนภูมิโซนภูมิกำลังจะเดินทางไปสู่หมู่เกาะหมู่เกาะไม่หมู่เกาะหรือเกาะเฉยๆ
หมดแล้วฮะ ใช่เหรอ ใช่หมูกรอบหมูกรอบ
มันเป็นหมู่ปะหรือมันเป็นจ่าหรือมันเป็นจ่า
น่าจะ
เกาะฮอกไกโดนะครับประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวถ้าเกิดเขาใส่สูทเขาใส่แว่นดำคู่กันมาผมเดินตรงกลางเนี่ยผมดูเป็นแบบแรปเปอร์ที่ต่างประเทศเลยนะมี
ลองลองลอง
มี
ลองดิลองดิ
มีอ่ะอ่ะอ่ะ
ลองลอง
ยืนอย่างเงี้ย อ๋อมาดูมีบอดี้การ์ดสองคน สิบสอง F ครับ F โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ คือคือนะครับณสนามบิน ชิโทเซ อรุณสวัสดิ์ครับต้องขออภัยที่เมื่อกี้ก็ว้ามาจากตอนขึ้นเครื่องเลยเพราะว่า ตอนขึ้นไปคนเยอะมากสารภาพว่าเออยังไม่เซลกับการเป็นยูทูบเบอร์พอที่จะถ่ายตัวเองต่อหน้าผู้คนมากมายจะดูเหมือนรู้สึกว่าเพี้ยนๆอ่ะคุยอยู่กับกล้องคนเดียวก็เลยเอ่อขออภัยที่เอ่อเรียกว่าวาร์ปจากตรงนู้นมาเลยก็ปิดกล้องไม่ได้ถ่ายมาก็โอเคครับตอนนี้ทีมงานเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนปลอดภัยดีนะผ่านมาได้นะไม่มีใคร ถูกกักอะไรนะ
เราอธิบายหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เขาบอกว่าพลอยเมา
อันนี้เพื่อนผมยามาซัง โอไฮโอเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหน่อยนะครับ
พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้จิกด้วยนะใส่ชุดนี้จิกด้วยนะ
โค้ชยาวค่อยดู ดู
ใส่ชุดนี้ตีอย่าปลอม
ดูเป็น
เป็นคนไม่ปกติอ๋อไม่ใช่
คุณชายขึ้นมาหน่อยไหม
เป็นคนไม่ปกติตอนนี้
เป็นคนชอบใส่โค้ทยาวนะรู้สึกใส่แล้วตัวเองดูมีมูลค่ามากขึ้นอ่ะ
ใส่แล้วนึกว่าขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้านะใส่ลากพื้นแม่งเลย
เออ
พี่ยา
วันนี้โปรแกรมเป็นไงบ้างตั้ม
กินเหล้าครับ
เดี๋ยวเอาแบบจริงจังเนี่ยเอาแบบอ่าแบบจริงจังจริงจัง
อ่าจริงจังนะ กินเหล้าครับกินเหล้าครับ
โอเค
จริงจังขึ้นไหม
โคตรจริงจังเลย
เหมือนเดิมเราก็เดินทางมาอยากจะนำเสนออะไรที่แตกต่างแต่วันนี้วันแรกเราก็เป็นวันเบาๆก่อนนะกันครั้งนี้เนี่ยผมมาหาวัตถุดิบเพื่อไปเข้าที่ร้านไคจินไปฟอยังไปฟอยังในหมู่บ้านนิชดาธานีไปฟอยังไปฟอยัง
พี่
ขายตรงๆขายตรง
พี่ผมจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มนะครับก็เลยพาทีมงาน ของทางร้านมา ดู ตลาดปลาที่นี่ด้วยทำความเข้าใจวัตถุดิบวันนี้ก็เป็น เทปเบาๆกันบอกว่าเป็นการเดินตลาดปลาญี่ปุ่นกับสาระตั้ม ตามไปครับ แต่ก็กดอยู่ดี
ตามสายกด
ชอบ
กดทุกคนที่มีโอกาส
ฟาดหัวพี่ชิว
พี่ครับว่าครับ
อยากกินเย็นอ้าว
นี่ดูดิดูดิ
อะไร
เฮีย
อย่างนี้ยังมีตู้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นี่นี่นี่ ต้องต้อง
เฮ้ย
ซุปดาชิวัฒนธรรมญี่ปุ่นผมว่ามีอะไรน่าสนใจค่อนข้างเยอะมากเลยอันนี้เนี่ยเป็นตู้กดดูผ่านๆเนี่ยเมื่อกี้ก็แทบจะเดินผ่านแล้วแต่เฮ้ย มันเป็นปลาบินอันนี้คือสต๊อกดาชิหรือมันว่าแบบพูดง่ายๆคือคล้ายๆน้ำปลาแต่มันเป็นแบบซุปสต๊อกอ่ะโอเค อ่ามันมีสองรสชาตินะครับก็เอามาอย่างละรสชาติแล้วกัน อ่ะหยิบให้ขวดให้ดูนะครับ
ไหนไหนขอขอดูปลาในขวดหน่อยฮะ
นี่ให้ดูว่า มีปลาข้างในขวดจริงๆนะครับเนี่ยที่รออยู่
ตามสาย
อ่าให้ดูเต็มๆ
แอน
สุดยอด โอเคครับก็ตอนนี้อยู่ที่มีตัวมาร์เก็ตตรงนี้เรามาดูกันหน่อยอ่ะตรงนี้ก็มีเป็นพวกสาหร่ายคอมบุนะครับก็เหมือนเดิมใครเคยทำอ่าจะได้ยินผมพูดบ่อยๆความอูมามิเนี่ยฐานรากของสิ่งที่ผงชูรสถูกแต่งรสชาติมาตามเนี่ยก็คือสาหร่ายคอมบุ มาดาโกะอันนี้หนวดปลาหมึกปกตินะครับถ้าไซส์นี้เป็นปลาหมึกเอ่อ Giant Octopus ปกติมันจะมีชนิดที่ใหญ่กว่านี้ของฮอกไกโดด้วย ที่เราอาจจะไปตามหากันคือมิซูดาโกะอันนั้นจะยิ่งใหญ่กว่านี้เข้าไปอีกนะครับพวกนี้คากิก็ราคาค่อนข้างดีนะแล้วก็ตอนนี้เป็นฤดูกาลของโฮตาเตะด้วยนี่ขนาดราคาขายปลีกนะตัวสามร้อยเยนเองถูกมาก
เก้าสิบบาท
ใช่เก้าสิบบาทเอ้ยเจอหอยเจอหอย
กะหรี่ เจ๊หอยหอยหอยตลาด
นี่ไงหอย หอย
โอเค
นี่ไงหอยจับหอยก่อน
ไปไม่ถูกเลยไม่จะเล่นไง
จับหอยก่อน
พี่ชิวจับหอยดิ
จับหอยแล้ว
พี่ชิว จับหอย
มันจะติดคุกเอานะ
นี่ ในมิโซะซุปที่นี่นะครับ มีขาปูขนมาให้ด้วย
อืม คือจริงๆเป็นของโต๊ะที่แล้วอ่ะ
อันนี้นี่ต้องไปแว็กมาซะหน่อยนะครับ ขนเยอะเชียวขนเยอะเชียว ต้องมาซีรีส์แว็กเลยครับขนเต็มไปหมด พันธุ์ของเขานะครับ ปูขนก็เป็นอีกหนึ่งปูคุณภาพเนื้อดีที่อาหารญี่ปุ่นเนี่ยชอบเอามาใช้ทำภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเคกานินะครับ ก็โอเคนี่นึกถึงพี่พลอยพี่กิตฝากด้วยป่ะ
มาครับ
ต้องกินโชว์หน่อย นี่เขาบอกเนี่ยปกติตัวไม่ใหญ่แต่อันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย พี่พลอยน้องกินเผื่อกันนะ
นะฮะ
あとホッケ定食
เป็นไงพี่เป็นไง
เค็ม อร่อย อร่อยมากครับนัวมากอูมามิมากสุดยอดครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทานอิ่มกันแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกปูกันดีกว่า ไปไปเลือกปูเตรียมไปทำแล้วก็เมื่อกี้ให้เขาแพ็คหอยเชลล์เป็นโฮตาเตะเป็นไปสี่ตัวละเข้าฤดูกาลช่วงนี้เนื้อน่าจะหวานน่าดูเลยก็เดี๋ยวเลือกไปสี่ตัวแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกปูกันแล้วเดี๋ยวเดินไปเลือกกุ้งก็จะครบเมนูหลักละเดี๋ยวอาจจะซื้อหอยเม่นไปแต่งหน้าสักถาดหนึ่งแล้วกัน
แต่งหน้าไงครับแต่งหน้าสักนิดนึง
นิดนิด
สัตว์มีมัคคาร่าไหมล่ะ ปัดขนตานิดนึง
ไป โอเคเราก็ได้วัตถุดิบหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้าที่พักพอเช็คอินได้เดี๋ยวลองไป ทำอาหารสไตล์ไทยแต่ใช้วัตถุดิบญี่ปุ่นให้เป็นการขอบคุณเพื่อนที่มาเดินเหมือนเป็นไกด์ให้เลยแต่ความยังเป็นเพื่อนกันนะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไกด์มืออาชีพ
เป็นไงตั้มดูตั้มดูที่จอดรถดิโหดมากอ่ะ คือถ้ามึงไม่จ่ายมึงขับ
คือเขาว่ากันว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่ มีระบบ เรียกว่ามีวินัยสูงทุกคนเนี่ยซื่อสัตย์ค่อนข้างซื่อสัตย์กับงาน ดูเชื่อถือจะผลักทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไม่มันเฟรมมันไม่ได้
มีปัญหาเหรอ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นไว้
มีการตบตาให้กูห้ามด้วย
เน็ตทำไมมึงทำเงี้ยฮะไอเน็ตไอ้เหี้ยมึงทำอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรเนี่ย
ด่าใครนะ
เออแต่นั่นแหละ
อันนี้แม่งเจ๋งว่ะ
อะไรรถเหรอ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยคือขับออกไปแม่งชนแน่นอน
ฮอนด้า มันก็มันก็แต่มันมีหลายวิธีนะเคยเห็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายแบบมันมีแบบล็อกล้อ
มันมันมีแบบว่าบางอันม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 ัน
ยกพื้นคือเอาไง
ยกพื้นเออ
ระบบญี่ปุ่นคือไม่นั่งเอาไม่เสียเวลาจ้างคนมานั่งเฝ้าเพราะค่าแรงคนอะแพงเอาง่ายๆคือมึงออกไปมึงตาย <laughs> โอเคครับตามที่คุยกันไว้ก็เดี๋ยวเอาวัตถุดิบญี่ปุ่นมาทำเป็นสไตล์บ้านๆไทยๆให้กับเพื่อนที่อุตส่าห์วันนี้พา พวกเรา เอ่อออกไป
มาเจนภัย
ซื้อของแล้วก็ไปดูตลาดปลานะครับโอเคครับเมนูกับแกล้มง่ายๆสามอย่าง กุ้งแช่น้ำปลาแต่จะใช้เป็นกุ้งโบตันเอบิ
ボタンエビ
นะครับอ่าก็เป็นกุ้งญี่ปุ่นคล้ายๆกับกุ้งขาวบ้านเราแต่คุณภาพเนื้อเนี่ยปกติใช้ทำซูชิเป็นกุ้งที่มีความหวานธรรมชาติสูงมากคิดว่าทำเป็นกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยน่าจะ work เลยอ่ะต่อมาเป็น โฮตาเตะฮะช่วงนี้ฮอกไกโดก็คือตอนนี้เอโซโฮตาเตะก็คืออยู่ในฤดูกาลช่วงหน้าร้อนพอดีตอนนี้เนื้อกำลังหวานฉ่ำนะครับเป็นหนึ่งในเรียกว่าหอยเชลล์ที่คุณภาพดีที่สุดในโลกเลยเนี่ยแหละอันนี้เนี่ยต้องไปโกนหน่อยนะขนเยอะอะ
これも北海道。
ใช่
ต้องไปแม็กซี่
ต้องไปแว็กต้องไปแว็กฮะครับเดี๋ยวตัวนี้เรานึ่งนะครับกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เดี๋ยวตรงกระดองเนี่ยผมจะลองประยุกต์ซอสเป็นคล้ายๆกับปูไข่นึ่งนมสดแต่ว่าเราหานมสดแบบนมกระป๋องไม่ได้อะก็เลยเดี๋ยวจะประยุกต์ซอสเดี๋ยวให้ทีช่วยแล้วก็เราจะ top ด้วยทุกเมนูเลย
อูนิ
เอโซบาฟุนอุนินะครับอุนิพันหนามสั้นแก้ปัญหาง่ายๆโอเค งั้น โอ้ย มึนแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเคครับเลยอ่านี่น้ำปลาหวานเตรียมมาจากที่ร้านเวเปอร์นะครับก็เป็นหัวน้ำปลาของเราผสมกับน้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยไม่มีอะไรมาก
ใส่เกลือเพื่ออะไรครับพี่
อ่าก็ทำให้อุณหภูมิน้ำอ่ะขึ้นสูงไวขึ้นด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะเอาปูไปลวกเนี่ยผมอยากให้ตอนที่ต้มลงไปเนี่ยน้ำมันไม่จืดเท่าไหร่อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะเอาเกลือใส่น้ำแข็งไว้เดี๋ยวพอเกลือมันกดอุณหภูมิเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งละลายนะครับแล้วพอน้ำแข็งละลายแล้วเนี่ยมันก็จะเย็นมากขึ้นเราจะใส่น้ำลงไปก็จะน็อกให้น้องปูเนี่ยเข้าไปโดยไม่ทรมานให้ทีเดียวอุณหภูมิเพราะปูตัวเนี้ยแค่อาศัยอยู่มีชีวิตอยู่ที่ตู้ที่เลี้ยงเป็นอ่ะก็อุณหภูมิศูนย์องศาละอันนี้เราต้องกดลงไปให้ติดแบบติดลบสิบให้ได้เขาถึงจะน็อกเพราะถ้าเกิดแค่ศูนย์องศาเขาไม่น็อกแน่โอเคงั้นเตรียมเครื่องผ้าเครื่องแช่น้ำปลาไปเลยแล้วกัน
ครับผม ลบไปเลย อ่าเครื่องผ้า
อ่านี่ที่เราไปกดจาก
ไหน
ตู้สะดวกซื้อมาวันนี้นะครับ
พี่ตั้มกด
พี่ตั้มชิมหน่อย
เฮ้ยกลิ่นแม่
พี่ตั้มกดมา
เอาใช้
งดีนะเฮ้ยกลิ่นไม่ไม่กลิ่นกลิ่นไม่ได้รู้สึกเลือดเลยเอาจริงๆลองดมดู
ใช้นิ้วก้อย
เฮ้ย
กลิ่นมันเหมือนกินได้เลยอะจริงๆ
กลิ่นเหมือนปลาแห้งต้มแบบ
เออหอมว่ะเฮ้ยเหมือนกับเทแล้ว
เออ
ครั้งหน้าเราไปตกปลานะปลาบินโดดขึ้นเรือเนี่ยจับ
ก็อุ่น เก็บไว้ให้หมด
จับใส่ขวดเลย อุ๊ยอร่อย
เฮ้ยจริงๆเราก็ทำได้นะแล้วขวดที่เรากินเสร็จแล้ว
ใช้ได้เลย เนี่ย
พี่ลองสองรสชาติเลยก็ได้งั้น
ปลาใส่แล้ว
เก็บไว้ก่อนจะได้ เดี๋ยวเรากลับไปกดใหม่เอ่อเดี๋ยวอันนี้
เออแม่งแม่งมีอยู่ตู้เดียวด้วย
อ่ะทีมองชิม
แม่งมีอยู่ตู้เดียวด้วย
น่าเอาไปผสมแช่น้ำปลาเขายังได้เลยนะ
ได้
เป็น
แล้วมัน
พี่ผสมได้
ลูกครึ่งนะลองชิมดู
จะมีกลิ่นแบบญี่ปุ่นนะ
เนี่ยมันมีกลิ่นไอความญี่ปุ่นเนาะ
ไอ้เหี้ย
พูดตรงๆมันก็แอบขี้โกงนิดนึงแหละเพราะมันก็เป็นแบบสำเร็จรูปแต่ว่าเราทำงาน แบบเร่งด่วนอย่างนี้ก็ใช้ไปแทนได้นะครับฮอนดาชิคล้ายๆมีความธรรมชาติกว่าผงชูรสนิดหนึ่งก็ใส่ลงไป สักซองหนึ่ง เนี่ยแล้วความแปลกของโปตันเอบิเนี่ยฮะคือมันมันสีฟ้าคล้ายๆกับเลือดกุ้งมังกรเนอะ หัวกุ้งลง ไปไปมาๆนะใส่มันกุ้งไม่พอไปกลายเป็นมันกุ้งน้ำข้นได้เลยนะกลายเป็นซุปต้มยำกุ้งน้ำข้นไว้ปิดท้ายเพื่อนญี่ปุ่นน่าจะกินน่าจะกินเผ็ดมากไม่ได้ก็เดี๋ยวเรา ทำรสชาติกลางๆ ภาษาอังกฤษอีกคนแล้ว
เข้าเหลี่ยมด้วย อันไม่โนแตก
แตก
Kind of like this wall.
อ๋ อโซโซโซ
But it's I think it's very low.
เราจัดจานเสิร์ฟคอร์สแรกก่อนดีกว่าเพราะอันนี้เสร็จแล้ว โฮตาเตะนะครับอันนี้ก็เราวิ่งผ่านน้ำบางๆฮะแซะลงข้างล่าง แล้วก็เอามีดไปให้เยอะแล้วก็เปิด
เป๊ะ
เนี่ยมันก็จะเปิดนะครับ ส่วนตรงโคโรที่ว่าเนี่ยความรู้สึกผมส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเผาอ่ะมันจะรสชาติดีขึ้นนะครับ อ้าวอูนิ top ไป คือถามว่าเออะ top อูนิใช่ไหมครับคำตอบคือใช่ครับ เอา ผิวสัมผัสธรรมชาติธรรมชาติ
พี่พี่ขอคอหน่อย
โอเคโตโซ ครับ
เย้
เฮ้
ขอตบมือให้เชฟหน่อยนะฮะ
โอเคครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมน็อกปูก่อน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
น้ำเย็นกำลังดีละเดี๋ยวน็อกปูก่อนนะ
Yeah, I'm very interesting.
อุณหภูมิเย็นมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อ่าพี่ตั้มไม่ต้องชิมเลยไหม
ก็ไปสบายละ
เอาหน้าตั้มอยู่
It's good, good.
ใช่ไหม
Mm, really good.
So almost like Thai style but
Mm, Thai style, yeah, yeah.
อ่ะโอเคงั้น
มา
เดี๋ยวยกมาเลย
ระวังหอยไอ้ระวังปูนี่อ่า
โอเคคำเดียวนะครับ
หางกุ้งทิ่มปาก
อร่อยครับ
เออ ตกเคียงนะฮะ
นัวมาก
นุ่มไหม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
Super great.
โดนโดนลูกโดดที่มือเลย
Tasty.
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาปูไปต้มนะครับ
อุ้ยร้องไห้ร้องไห้
เขาเปลี่ยน
คาเร่คาเร่
So sorry
คาเร่
Yeah.
ไม่ต้องสามสอง ไอ้นี่เหรอค่อยกันแล้วเก็บ
ชิมนะครับ
ありがとうございます。
เมนูอะไรนะครับพี่ตั้ม
เป็นกุ้งโบตันเอบิแช่น้ำปลา
อืมพูดง่ายกุ้งแช่น้ำปลาสไตล์ณัฐกรครับ
สไตล์นักกร
So I call restaurant. It's a sashimi.
โอเค
เม็ดโดดอ๋อเม็ดโดด
มีเม็ดโด
ทุบพริก สีเขียวสีแดงสักนิดหนึ่งมาใส่ด้วยดีกว่าเนาะมันจะได้มี อ่ามีความหอมของพริกมาด้วยหน่อย
ไม่อยู่กดรหัสไง はい。Very good.
ร้อน
ชิมดูเอง
ตบโต๊ะดิ
Very good.
ไม่ต้องพูดอะไรละชิมดูเอง
ตบมีดอีก
ตบ ตบ ตบไปทีดิ
นี่แค่น้ำต้มปูนะ นมข้นหวานนะครับ improvise สุดๆ
เดินไหน
อ่าครับพลอย homemade นะ
ไม่ทำไม่
เนี่ยใคร <clears throat> อยากรู้มันปูจริงไหมดูดิมีเนื้อปูมาเป็นก้อน หาอะไรทุบๆหน่อยแล้วก็วางแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้กระดองปูวางข้างบนเพราะกระดองปูมันเป็นไฮไลท์อยู่แล้วไง
ตั้งจัดจาน ครับไม่ทุกปูนะทุกที โอ้ยอย่าไปทำผมมือ ผู้ชายตัวเล็กๆตาดำๆผม พี่นะ ถ้าตัวใหญ่ไม่เต็มครัวเลยเหรอ ร้อนร้อนร้อน
เข้มข้นมาก เราก็แน่นอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด จะเพิ่มความนัวปิดท้ายนะครับ
ว้าว
คนญี่ปุ่นน่าจะกินเผ็ดมากไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้ แล้วข้าวคั่วเพื่อความหอมนิดหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อย
Let's go ไป
ยกเลยพี่
เคกานิ
อินเสิร์ตตรงเนี้ย
毛ガニ。
นึ่งนมสด
เออ
ใส่ถ้วย
あ、オッケーオッケー、グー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 。
โอ้ โอ้ยเสีย
うん、美味しい美味しい。
เอ่อございましたโอเคแล้วเมนูแถมอีกหนึ่งเมนูนะครับมีต้มยำใส่ มันปูพลอยโฮเมะความจริงใส่มันกุ้งแต่ขี้เกียจเปิดละมันปูแล้วกันอร่อยเหมือนกัน <coughs> นะครับแล้วก็หัวกุ้งเหมือนเดิมเราอยากสร้างคุณค่าให้ทุกส่วนของวัตถุดิบนะครับก็ ใครทำอาหารมาทำสไตล์บ้านๆอย่างเงี้ยลงทุนซื้อมาทั้งทีอย่าปล่อยให้ทิ้งเปล่าก็หาวิธีมาประยุกต์สร้าง flavor สร้างรสชาติที่แตกต่างนะครับโอเคโตโซ
はい、ちょっと。
อ่าโอเคนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว วันนี้เอ่อขี้เกียจถ่ายต่อครับก็เดี๋ยวเรา ขอตัวไปนั่งกินตรงนี้หน่อยกัน เทปนี้ผมว่าก็ไม่มีอะไรละอ้าวยังไงคนอื่นมีฝากอะไรไหม
ไม่ว่างครับตอนนี้
ไม่ว่าไม่มีใครสนใจเลยแทะปูใหญ่ละปูหิมะอ่าโอเคน้องชิวจีแม็กนะครับพี่กิตฟินแมนยามาสั่งเพื่อนอ่านิสัยดีมากมาช่วยดูแลที่ฮอกไกโดแล้วก็น้องทีจากทีมไคจินนะครับเน็ตอยู่หลังกล้องแล้วก็ผมเองสาระตั้มยังไงวันนี้
แทะแทะแทะขาอยู่ ครับผม
ขอตัวไป เท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ